สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่องตัว Wi-Fi 4G router อีกตัวหนึ่งนะครับ พอดีผมซื้อมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้อีกที่หนึ่งนะครับ ของบ้านนั่นแหละ แต่ว่ามันไกลกันนะครับ ตัวนี้ซื้อมาในราคา 1,550 บาทนะครับ รวมส่ง ก็ต่างจากตัวที่แล้วประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะครับ มาพร้อมคู่มือ เป็นภาษาอังกฤษ ภาษานี่น่าจะเป็นภาษาจีน แล้วก็ภาษาไทยด้วยนะครับ มีคู่มือภาษาไทยให้ด้วย ว่าการตั้งค่าตั้งยังไงมีบอกนะครับ คู่มือ ตัวโมดูลเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นคู่มือการติดตั้งนะครับ การติดตั้งของฮาร์ดแวร์ว่าตัวไหนใส่อะไร เสาอากาศ เสาอากาศจะมีมาให้2ตัวนะครับ ก็ใส่ตรงนี้ งอได้นะครับ หมุนได้ โอเค หมุนได้2อัน รุ่นนี้มีซ็อกเก็ตมาให้ด้วยนะครับ รุ่นที่แล้วไม่มีซ็อกเก็ตต้องไปหาซ็อกเก็ตมาใส่เอง มีอะแดปเตอร์ 9 โวลต์ 850 มิลลิแอมป์นะครับ มีสายแลนมา1เส้นประมาณ1เมตร โอเค เดี๋ยวผมจะเอาซิมมาใส่นะครับ ซิมมาใส่ตรงช่องนี้ แล้วก็จะลองใช้ดูนะครับ โอเคครับ ได้ซิมมาแล้วนะครับ ใส่เลย กดเข้าไปครั้งหนึ่งดังแก๊กนะครับ ก็เรียบร้อย เสียบอะแดปเตอร์ เสียบนะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะต่างๆนะครับ มี power Wi-Fi LAN แล้วก็น่าจะเป็นสัญญาณ คอยดูไปพร้อมๆกัน สัญญาณ Wi-Fi ติดแล้ว เดี๋ยวนะครับ ดูคู่มือก่อน ชื่อคืออันนี้ไฟติดแล้วนะครับ ไฟลูกโลกติดแล้ว ไฟ Wi-Fi ติดแล้ว สายแลนไม่ได้ต่อไม่ติด แล้วก็ระดับสัญญาณ 3 ขีด ชื่อ Wi-Fi จะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับ SSID TP-LINK E4A8 นะครับ เดี๋ยวผมลองเอามือถือมาเชื่อมต่อ Wi-Fi เลย ตั้งค่า Wi-Fi นี่ครับ TP-LINK นะครับ ที่เราจะใช้รหัสผ่านดูก่อนนะครับ นี่ครับ Wireless Password ก็คือตัวนี้นะครับ 6233 เนี่ยครับ ใส่เข้าไปเลย 6 2 8 5 เชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อย ลองเล่นเน็ตดูเนาะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ช่องของผมเอง เข้ามาดู สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่อง โอเค เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ คราวนี้วิธีการตั้งค่า ตัว
เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ตัวรหัส Wi-Fi แล้วก็ตัว 4G นะครับ ตัว SSID อะครับ ก็ สามารถเข้ามาได้โดย เอาเครื่องคอมพิวเตอร์มานะครับ หรือว่าใช้เบราว์เซอร์ของมือถือนี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูเนาะ เบราว์เซอร์นี่ ก็กดเข้าไป 192.168.1.1 พิมพ์ตรงที่ URL นะครับ 192.168.1.1 เสร็จสิ้นนะครับ เข้า ตรงนี้มันก็จะเข้ามาหน้า config ของ ตัว TP-Link ตัวนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนตาม Quick Step ก็ New Password นะครับ เราต้องใส่ New Password ก็คือเราจะใช้ Password อะไรก็ใส่ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตปิด Let's get start นะครับ พอใส่ password เสร็จ ก็เข้ามาที่หน้าตั้งค่าเรียบร้อย จะตั้งค่ายากนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นมือถือแนะนำให้ใช้เป็น PC หรือโน้ตบุ๊กมากกว่านะครับ เขาก็จะให้เซตค่า time zone แล้วก็ต้องเป็น GMT บวก7นะครับ GMT บวก7เป็น Bangkok บางกอก next นะครับ อันนี้จะเป็นตั้งค่า Quick Step Next ไปเลย อันนี้สำคัญนะครับ เราก็ ใส่ ชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องการนะครับว่าชื่ออะไร ของผมจะใส่เป็น Echo 24 Yankee Charlie Alpha นะครับ ส่วนรหัสก็เดี๋ยวใส่เป็นของผมนะครับ ขอปิดไว้นะครับ รหัส เสร็จแล้วก็ กด next นะครับ มันก็จะขึ้นมาบอกว่า รหัส SSID คืออะไร รหัสผ่านอะไรนะครับ ก็จะบอกว่า มันก็จะถามว่าเราต่อด้วย Wireless หรือว่าจะต่อด้วยสายนะครับ กดคลิกว่าผมต่อด้วย Wireless นะครับ เสร็จแล้วก็กด next น่าจะเรียบร้อยนะครับ ลองรีบูตไปรอบนึงก็ได้นะครับ นี่ครับ มันจะบอกว่า device จะรีบูตนะครับ เดี๋ยวเราดูว่า เราจะได้ SSID อย่างที่เราตั้งเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ รีบูตนานจัง เรียบร้อย รีบูตน่าจะเสร็จแล้วนะครับ มันบอกว่าไม่สามารถเชื่อมต่อเครือข่าย แล้วก็ติดตั้งเครือข่ายนะครับ มาเลือก Wi-Fi ของเรา เนี่ยครับ มันจะเป็น E 24 YCA นะครับ Echo 24 Yankee Charlie Alpha ก็ใส่รหัสผ่านเราเข้าไปนะครับ เชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อย เล่นเน็ตได้แล้วครับ
สวัสดีครับ
โอเค ใช้งานได้นะครับ ก็สำหรับตัวผมนะครับ ตัวนี้ body น่าจะเหมือนจะทนทานกว่าตัว สีขาวตัวที่แล้วนะครับ ราคาก็ มากกว่ากันประมาณเท่าตัวนะครับ ตัวนั้น 800 กว่าบาท ตัวนี้ 1,550 นะครับ โอเค ก็คงจบวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ